เทพเจริญสิทธิ์ยังเสียเปรียบอยู่หนึ่งวา ขึ้นมาครับเทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมาอีก เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมา ตะเคียนนิ่งไว้ครับ เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมาครับ เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมาอีกตะเคียนนิ่งไว้ เทพเจริญสิทธิ์ขึ้นมา นิ่งครับนิ่ง
อันนี้ล่วงแล้วเดี๋ยว มันไปดิ